หยุด หยุดดู กล้องติดรถยนต์2กล้อง มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง โคตรคุ้มสำหรับคนไทย รีวิวกล้องติดรถยนต์รุ่น Genius Cam นะครับผม วิธีการใช้งานต้องบอกเลยว่าง่ายสุดไปเลยครับ เพียงแค่สวมทับเข้าไปกับกระจกเดิมแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้ากับที่จุดบุหรี่แบบนี้นะครับ ใช้งานได้เลยเพียงติดตั้งเท่านี้นะครับ และนี่เห็นเปล่า โอ้โห ได้กระจกมองหลังใหญ่กว่าเดิมอีก ตัวนี้นะมี 5 ฟังก์ชันเทพ เทพแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกัน มาดูที่ความเจ๋งแรกของเรานะครับ คุณเคยซื้อกล้องราคาพันกว่าบาท แบบเก่าๆไหมครับ หน้าจอจะอยู่ที่ 2.7 นิ้วเท่านั้น แต่คุณซื้อกล้องรุ่นนี้นะครับ หน้าจอจะอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะครับ กว้างกว่า 1 เท่าตัว เห็นไหมครับ และมันดีไซน์สวยมากเลยนะ เหมือนกับเราไม่ต้องติดอะไรเพิ่มเลย เวลาขับรถไม่ต้องเกะกะ กวนสายตาเรา แล้วกดพักหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ สุดยอดไหมครับ และดูครับ เอามาเปรียบเทียบกับเจ้าตลาดแบรนด์ดังอย่าง 70 ไมล์ที่ราคาเกือบ 2,000 บาท หน้าจอก็ได้อย่างเห็นได้ชัด ตอนกลางคืนเจ้า Genius Cam ก็สว่างกว่า ติดตั้งก็ง่ายกว่าอีก แค่ครอบทับกับกระจกเดิมไม่ต้องติดกาวให้ยุ่งยาก แถม 70 ไมล์มีแค่กล้องหน้าไม่มีกล้องหลังมาให้ อีกอันหนึงที่ทำให้คุณไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าซื้อรุ่นนี้ไปเมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ คุณสามารถใช้งานได้ง่าย ตั้งค่าก็ง่ายทำได้เองนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อไปนะครับ แล้วกลัวว่ามันเป็นกล้องส่องกระจก มันจะปรับองศายากหรือเปล่านะครับ มันจะไม่เกิดปัญหากับรุ่นนี้แน่นอน เพราะมันปรับองศาได้ แล้วมาปรับองศาได้แบบนี้ ให้เหมาะสมกับรถของเรา นี่นะครับ เห็นไหมปรับองศาได้ อีกหนึ่งความคุ้มค่านะครับ คือกล้องหลังครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ราคาไม่ถึงพันได้กล้องหลังมาด้วย ในตลาดกล้ารับประกันเลยนะครับว่า ราคาแบบนี้พร้อมกล้องหลังไม่มีแน่นอนครับสำหรับตัวกล้องหลังนะครับ มันจะมีฟังก์ชันเป็นของมันนะครับ นี่เห็นไหมครับ พอเราเชื่อมต่อกล้องหลังแล้วเนี่ย มันจะแสดงภาพหน้าจอเล็กๆมุมขวาบนแบบนี้นะครับ ถ้ามันเล็กไปคุณสามารถปรับให้หน้าจอเท่ากันได้ แบบนี้ครับ สำหรับความเทพสุดท้ายของกล้องตัวนี้นะครับ ที่ผมชอบมากกับราคาแค่นี้ มีมาพร้อมกับ 4 โหมดเทพด้วยกันนะครับ Parking Mode ถ้าคุณจอดรถไว้ตามข้างทาง แล้วเกิดมีวัตถุแล้วง่ายๆ มีรถมาชน กล้องจะติดแล้วบันทึกพร้อมกับล็อกไฟล์ด้วย G Sensor ล็อกไฟล์อัตโนมัติทันที หากเกิดเหตุการณ์อะไร มีไฟล์เป็นหลักฐานเป็นพยานได้แน่นอนครับ Motion Detection เมื่อมีวัตถุผ่านหน้าตัวรถกล้องจะทำการบันทึกวิดีโออัตโนมัติ หากเกิดเหตุการณ์โจรกรรม กล้องบันทึกทันเหตุการณ์แน่นอนครับ และ Loop Recording บันทึกวนซ้ำทำให้ไม่กลัวเมมเต็มเลย แต่ไฟล์ที่ล็อกไว้ก็ไม่หายด้วยนะครับ กล้องติดรถยนต์2กล้องหน้าหลังที่คุ้มที่สุดในโลก บันทึกสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน จอซ้าย เลนซ้าย เหมาะกับถนนเมืองไทยที่สุดของดีปี 2020 ที่สำคัญนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ Genius Cam ตัวนี้วางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วในราคา 2,150 บาท แต่ใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่เท่านั้น คุณจะได้รับโปรโมชั่นพิเศษไปเลยในราคา 890 บาท ได้ทั้งกล้องหน้าตัวนี้และกล้องหลังนะครับ พร้อมกับการรับประกันให้คุณถึง 1 ปีเต็มเลยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ จะส่งรถเร็วให้คุณถึงหน้าบ้าน มีบริการเก็บเงินปลายทาง เพียงแค่คุณพิมพ์ สนใจลงใต้คลิปนี้ หรือคลิกลิงก์ที่แนบไว้ด้านบนได้เลย สั่งด่วน 890 บาทเท่านั้น